ในกระนั้นเวชยันนิวนวัสตนาเทวดา จมข้าสันสิวะ ริชาร์ดคาดแยกแตกเสบันนิเทวันสองกลอง กูคว้ามองเทโลกา นานาเจ้านากันนาใจให้ข้าวที่ข้าก็ยังทุกข์ละเอ็ด เทวดาเส้นเสซ่า พวกคนกลางทางดาวคมชาวนา ไม่เมตตาปราณี ให้เวสนุเอพี่น้องไทย พวกสวนยางพาราก็ล้วนแล้วแต่หน้าสีดชิมิป่ะ ชิมิเลยนะมึงอัปเดตอัปเดต หนังเจตสมิลา พวกสวนยางพาราก็ล้วนแล้วแต่หน้าสีดยกขึ้นกรีดแต่ตีหนึ่ง มันเย็นถึงลูกไข่ชิมิ หัวป่าเคียงซองสว่างลงกินเนอตัดยางไป แล้วเมียน้อยใจหัวรุงรุง พวกมันยุ่งแต่ตัดยาง พวกมันยุ่งตัดยางพาราลงกินเนอตีห้ายังไม่เสร็จ ไม่เคยยุ่งกับเรื่อง พูดให้มันดีๆหน่อยว่าบทให้มันดีๆเอาว่าต่อไป พวกมันยุ่งตัดยางพาตัดยางพาราตีห้าก็ยังไม่เสร็จไม่เคยยุ่งกับเรื่อง เรื่องอะไรดี แม่คิดไม่ออกเนี่ยกลอนสด เมียนอนคลำเป็ดจนว่างชิมิเออ เห็นโรงแรมมันรูดล่วงกินเนออยู่ร่างๆเห็นไปหมดละมึงอ่ะ เห็นไม่ได้ชวนจันทร์ชวนไรเจ้าเกตอำนวยวัสดุก่อสร้าง เห็นทุดเราพาเคยข้าไปนอนเห็นไหมละ เห็นนักศึกษาหนึ่งนางกับเต่าแก เราเด่นตุ๊ดแบบหรือ โดโดนอนแกเปลือย พวกแกกินยาวนอนกันหน้าคำจอบสามเหลี่ยมทองคำ ล่วงอินเนอร์ปลำกันเหนื่อยชิมิ บางคนติดโรคน่องในจนใกล้เปื่อย เหนื่อยกันเหนื่อยอย่างอับจอก นี่บางคนติดโรคเอดส์ อันนี้จ้ามนุษย์ทิพย์นี่มันคิดว่าสุดประเสริฐ ยังทำเอิดวัวรู โอ้เสมือนผู้วิเศษ มากมายหลายชีวิตติดโรคเอดส์ น่าสัมเพชมนุษย์ซ่ารอตาตาย โอ้รองเรียกเวสนุกันเอ่ยได้เรียกมา เออนี่เวสนุกัน หาว่าหรือแล้วครับท่านกำนันสุเทพเทือกสุบรรณไอ้เปรต มาเรียกกูท่านกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ กูนี่คือพระอินทร์ แม่เอ้ยจำนวนกันมั้งไงลวกอินเออดึกๆป่านนี้เราอีแค่ไปไหนกันนะโยความอ่านกันอยู่วะพวกเราแลกกันไปเรื่อยๆนู่นจานโลมมันไม่ใช่แคบ โอ้ย โยกันให้ใบใจมั่งว่างนี้เทวดาก็ไม่รู้อีกินปรือโยปรือแล้วนี่ลวกอินเออ อืมไม่เคยบนไรกินแล้วโบ้บนก็บ่ไม่รู้มันที่แตกเลือดไรกันอยู่แล้ว โอ้ยเบอร์ก็ไม่ทุก โอ้ย ทีแหละ หากินกันลำบากเลยแล้วว่างนี้รถนั่งก็ต้องขับเองแล้ว ไหนว่ารถผมก็ไปเป็นเต่าแกก็เจอไอ้ฮอนด้าป้ายแดงก็ขับบอกรอก็ขับไม่เป็นแล้ว โอ้ยอีบูอีบูจัด เพิ่งรอหน้ามาวันนี้กูแค่เป็นลมนะเล่นนั่งก็ไม่รอกันก่อนไปภูเก็ตเชียงเองแก่ตายนอนก็ไม่ได้นอน โอ้ยจัดเอาแต่ทีหลังไม่มาครับกูบอกเรื่องนู้นให้เมียมึงรู้ไหม ถึงกูไม่บอกไอ้เจดบอกเองมันเลย ประมากันตีกันตายโอ้งเลยเลย ทำใจมันแล้วอยากไม่มาครับบอกรอเอง ไอ้จำนวนกันมั่งลงอีเนื้อว่างนี้ไม่เคยบ่นไรกินแล้วเราโบ้บ่นก็ไม่รู้เขาเบียร์ไหนมาซื้อ เพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันกำลังตดระเก็ด เออไม่รู้ต่ำหรือว่างนี้การบ้านการเมืองก็ยังไม่แน่งกำลังวุ่นวายที่เรื่องที่แดงโอ้ยมัวเม็ด โอ้ยไม่รู้อีกินอะไรกันแล้วนี่อาชีพที่น่าอินดูที่สุดตอนนี้คืออาชีพเจ้าหน้า อาชีพเจ้าหน้าแล้วตั้งแต่ปู่ย่าตายายปลูกกันจริงปลูกข้าวแต่ไม่รวยสักที ใช่อันนี้ก็ไม่รู้อีโทษเคยอยากโบเองอยากอีไปทำหน้าเอง อันวางนี้อันมาปลูกต้นยางกันเม็ดโบบานเราเพื่อนนายโยพอกี้ยางเลือโลยี่สิบจนนอนห้าวก็อยู่ <laughs> อันจะปลูกข้าวบ่ได้กินกันแต่เด็กร้อยตายทำเลยไปเรือนจะปลูกข้าวกันตรงเป่าออกนู่นแกบูตรังนู่นมาแกเป็นนุกอยู่ไป บรรยากาศ ป่าสั่งป่าข้าวในโยซุนไม่แล้วกลายเป็นป่ายางไม่แล้วเพื่อป่ายางทุก หนังไข่ฮอตกันอยู่นะ <laughs> โอ้ยเห็นแล้ว อ่าปลูกข้าวปลูกนาก็ไม่รู้ปลูกใจกันหลังที่ก็อ่า ปลูกปลูกกับเพื่อนบูดไม่ทำหน้านุมันตั้งราคาข้าวเอง เพราะมันก็แตกเหลือดซ่านเหมือนกันแล้วไม่ตั้งราคาให้สูงใช่จะมันบูดที่แล้วก็เรียกว่าคนทำหน้าไปลั่งคน โอ้ยวุ่นว่าได้เทแล้วล่วงอีเนื้อในเมืองมนุษย์ทำไมอ่ะโอ้ยไล่ไล่เรื่องไล่ไล่ราวไม่ว่าจะเป็นกฎมู่กฎหมายที่เขาเขียนก็ขึ้นมาไม่รู้เขาเขียนกฎหมายขึ้นมาหรือ หลังโคนี่ก็จับต้นเหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกันเทวดาอย่างเราไอ้นี่คือไม่ใช่หวานหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใดของราชการนะเทวดาเลี้ยงด้วยความไม่เข้าใจ อาทิเช่นกฎหมายข้อไหนบ้าง อาทิเช่นกฎหมายที่เขาพระราชบัญญัติห้ามไอ้บังคับให้ใช้หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกกับเข็มขัดนิรภัย กฎหมายข้อนี้ถ้าว่าเลี้ยงกันจริงๆแล้วทำความรู้สึกนี่คือมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล ไปบังคับก็ทำไร เขาไม่ใช่เขาโรนเองก็ตายโหงเองก็เนี่ย ถามแต่คำที่หน่วยงานที่รับผิดชอบที่ว่ารัดเข็มขัดใส่หมวกกันน็อกนี่ละไปละถ้าจะเลื่อยเหยียบมันมันตายไหม ตาย พอตายแล้วเคยมีไหมงานพระบัตรตรงยาวที่หน่วยงานที่บอกว่าก็รับผิดชอบมาเรื่องต่างนี้โดยตรงมาเดี๋ยวรองอุ้มรองไอ้มีพวงรีดมาแคว้น มีเจ้าหน้าที่ติดมาโรงดังฮือดังงงอยู่ไม่ที่หน้าโรงทำไม่มี ที่เคยเห็นคือตาโรดเอาขาปรับอยู่อย่างเดียวนั่นคือเห็นอยู่เป็นประจำ ไอ้นี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าก็เขียนกฎหมายคือมาทำเผื่ออะไร ไม่รู้ก็เขียนมาเผื่อรู้อีไร โอ้ยน่าได้ติดร่างกันแล้วจริงกูเลยเลย เครียดเครียดเออหลังหน่วยงานแหละปลูกกันจริงปลูกต้นไม้ไม่รู้ว่าปลูกกันไปทำไรไอ้ตีต้องควรปลูกนู้ไม่ปลูกไอ้ตีต้องควรไม่ปลูกนู้ปลูกกันเต็ม ที่ไหนบ้างอะที่ปลูกกันเต็มอะข้างถนนเอเชีย อ่าไม่รู้ปลูกกันทำไรนักหน้าข้างถนนเอเชียแล้วปลูกกันกินว่าไม่เอ้ยลูกเกยยังโหลดไม่ได้เลย กันนี้บนตรงถนนลงกี่ลงกี่เลขมันเป็นสถานที่มียวดยานพาหนะ อาจจะต้องวิ่งกันปลื้อปลาปลื้อปลาบางทีมันต้องมีการเสียหลักกันมั้งแล้วพวกเรา อ่าบางทีพอเสียหลักลงไปกลางเดินถ้าไม่มีต้นไม้พอได้เลี้ยววัวขึ้นลบ แต่นี่มาทิศกับพ้องเดียวตายโหง ตามเลยที่ว่าแต่ว่าไม่มีอ่าพอจนต้นไม้นั้นแล้วถึงต้องเสียกาต้นกลายก็เหล่าอ่ากาดูแลรักษากาปั่นไม้ของเขาต้นหนึ่งเป็นหมื่นนะ ฮัลโหลนู่นขึ้นไปแล้วนู่นเตเตต้องกวนปลูกนู่นไม่ปลูกกันแม้แต่ต้นเดียวที่ไหนอ่ะที่ไม่มีต้นไม้แล้วที่ก็ไม่ปลูกกันนะ อ่าที่เขียนว่าบนเขาประพาบ้านเรานู่นแหละตั้งไปจังนู่นบ้านโกจองมือโบงเราดิ คนไหนอ่ะเนี่ยคนที่นั่งตีโบงปากเปลือกปากหลางห้อยลงมาดิ ขึ้นว่าโอกนอนเปลือกปากหลางห้อยมาตั้งอยู่บนรางโบงก็กรุบแต่ยับรางโบงดังโอ้ย เหลือจูดมาติดแต่ชอ เออ ทำไมอะบนเขาประพาไม่มีต้นไม้ต้นเดียวแล้วอ้าวก็เมื่อวานเราบินไปเที่ยวที่โรบินสันจังหวัดตรังมันก็ยังมีต้นไม้อยู่เนี่ยแม่เอ้ยเรื่องไอ้เนื้อฉันบินอยู่บนเดินหรอกฉันลองบินไปเลยถ่าลังแต่หมดแล้ว ก็ปลูกโลกไปหรอก ก็ปลูกโลกนั่งเจมไปหรอกว่าเก้รถเครื่องว่าเออผ่านป่ามาเลยแต่จริงไม้ถ่าลังไปรุ่นคนเพ่น ที่ถ้าลงหินสังเกตนั้นจะมีไป เล็กๆอยู่ไปนึงก็เขียนว่าเขตนำร่องแบ่งปันโฉนดพื้นดินให้กับพี่น้องประชาชน เม็ดแล้วพี่น้องเออ กันขึ้นไปปั้นดินกันบนยอดก็ปะป้าเม็ดแล้วบัตรีตรวจแล้วเออหมดระปาบแล้ว ยายบอกให้ว่าเจอใคร โอ้ยนี่สมบัติของปู่ย่าตายายเราเราถึงกล้าเล่ง เม็ดแล้วพี่น้องเออกันนี้กำลังกำลังจงกำลังใจ จริงเล่นกันไม่รู้เหยียดกันไหนแล้ว ให้รู้ไว้นะว่าบนเขาประพานี่มันเป็นแหล่งน้ำสุดท้ายของบ้านเราจังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังจังหวัดสตูลนะ เม็ดป่าไม้บนเขาประพาเลยพวกเราได้ตายโหงกันเลย คลองนาต่อเมงบ้านอาโบโคกม่วงตายโบอาโวยปริงตายอาโบเล่ลำพัมนกเองโกโยกเองกันนี่ได้ตายโหงกันตกแล้ว โอ้ยก็บอกเลยว่าเป็นรัฐบาลอย่าสร้างความจนให้กับคนลำบากกฎหมายถูกมาออกมาทุกวันออกมาเพื่อปกป้องคนรวย วันนี้หลวงอินธุระไรไม่ทราบกับก็อยากที่ให้แกนี่มารับเหมางานชิ้นหนึ่งงานไรไม่ทราบละหลวงอินแกจงรีบเดินทางไปยังชมพูทวีปนะ แล้วก็ได้นำแอปเปิลสวรรค์สองลูกนี้ไปให้กับฟ้าหญิงเทพบุษาแล้วก็เจ้าฟ้าชายธินกรได้ทรงเสวย และเมื่อเสวยกันไปแล้วก็จะให้เหตุผลกับเจ้าฟ้าชายธินกร ว่าต้องอ่าที่กำลังต้องการที่จะบวชเป็น พระภิกษุสงฆ์องค์เจ้า ว่าเมื่อทรงเสวยแอปเปิลสวรรค์ลูกนี้เข้าไปแล้วก็จะกลับกลายเป็น พระภิกษุสงฆ์โดยอัตโนมัติ เส้นผมก็จะหลุดร่วงออกจากพระเกศาเสื้อผ้าก็จะกลับกลายเป็นสบงจีวรโดยอัตโนมัติตลอดจนถึงจิตใจก็จะต้องอมี จดจำธรรมโมธรรมะ จดจำคำสวดภาษาบาลีได้เป็นอย่างดี แล้วที่จริงมันเป็นยาไรล่ะหลวงอินที่จริงแล้วมันเป็นยาเซ็ก ในบรรพลือก็หลวงอินก็ธรรมดาว่าเจ้าฟ้าชายธินกรกับองค์หญิงเทพุษา ได้เป็นคู่ที่ ตั้งจิตอธิษฐานกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนชาตินี้ก็จะต้องเป็นเนื้อคู่ของซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นเรื่องราวของสวรรค์ที่จะต้องให้สองคนนี้ได้ สู่สมและได้เป็นเนื้อคู่กันว่างั้นเถอะเราจะต้องเป็นเทวดาอุ้มสม นะ ขอให้ท่านได้นำเสวยนำแอปเปิลสวรรค์สองลูกนี้ไปให้ พวกเขาได้ทรงเสวยณโอกาสนี้ อ๋ออันเร็วเว้ย ตกลงนี้มันยาไวยากานี่เว้ยนี่ ยังมั่งเลยไหมล่ะหลวงอิน ทำไม ผมว่าอีโคสักหน่วยช่องหน่วย พาไปไหน พาไปไอ้ โบได้โชว์ได้ไรพระนุกินตักแกมงคลท้องวันจังหวะว่างนี้ ขนาดลูกเคียดนั่งบนมุกเลยยังไม่ทกวักเลย ไม่มีขอให้ท่านรีบเดินทางเดี๋ยวนี้ ในเรื่องเร็วกันที่จะลงอินเนี่ย เวชยันบัญชาจากสวรรค์ เวสนุกันก็เอินเดินเวีย นำไปเป็นสวรรค์ มาจากบรรณาภา บากใบหน้าถึงโลกมนุษย์ หอนี้หรือสุดดีใจ หอเยอะมาถึง ได้มาพบ ก็แล้วรีบกลับมาน้องน้อย ที่เครื่องเรียกใจกวงไม่ตัด โอบเลยพี่ดิโอ กำลังกายอย่าโอกเลยไปเด้อปล้ำที่นอนอยู่อันเลย โอบเจเด้อจัด เนี่ยปป้านี่ยายแต่มันเหนื่อยกันนะอาจารย์ปลอมศิลปินแห่งชาติไม่รู้แกเล่นอยู่หรือที่แต่แกเก่งเลย มันไม่จะลงวิ่ง ตอดบดขึ้นเครื่องไปจากนู้นจากนี้แต่ไม่รู้แกเล่นผู้นี้เรากันนะแบบ เออยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย วัยรุ่นอยู่เลย โอ้พี่ชูแต่นี่เลยเนี่ย เออพี่หนุ่ยพี่เท่งครับ พี่หนุ่มพอที่จะรู้จักหรือเปล่าว่าบุคคลคนนี้เป็นใครกันแน่ เออก็เล่ๆเน่าอ่ะ ร่วงเครียด ไม่ใจ ใครดิ ไอ้เหลี่ยม ใครเขาว่า เหลี่ยม เหลี่ยมน้อย โดราเคยเหลี่ยม นี่ เออ มึงเห็นมายืนปากปลิ้นมันอีวัวอยู่ โกรธตายโอ่งเลย โกรธปืนของเบาคนนี้ รอยโยโดราเคยเหลี่ยมกูจอบแต่มึงจอบตรงไหนอ่ะ กูจอบไปหรอกมันว่าบทมันกี่ว่าบทแบบออกแบบสตริง ไอ้เหลี่ยมมึงว่าบทแบบสตริงเออ รอยตายสำเนียงมันจะจัดกูน่าคว้างกันกูจอบมัน พอว่าดึกเอ่ยดึกดื่นมาโฮ พอว่าดึกเอ่ยดึกดื่นเที่ยงคืนคนลับกัดมัดแล้วเวิร์กไม่แม่เวิร์กไม่บายบายชุบชุบ <laughs> ย่าจอกอีไตแลปรีนั่นนั้น คือเรานูอยู่โรงพยาบาลตรงตรงไม่ใช่ออกที่นูกลางบ้านนั่งจุติบ จุติบหน่อย โจ้ยัดนุยนู ใช่เรา เสียงว่ายังไม่ยกอยู่พระนูลอยเลี่ยม พันพือเราลายกว้าง เสียงว่าแม่ยกสือซอยตั้งสิบบาท แต่ว่ามีกติกาว่า ลูกเลี่ยมต้องจูบแม่โกน ไอ้เลี่ยมต้องจูบแล้วปลดร้อยตั้งสิบบาท รุ่นไหนคนแก่นรุ่นจูบปากน่ะมากกระจาย ชอบวิตายแล้ว ไอ้เลี่ยมปลอมจูบอยู่ร่ามจัวโบงจูบไม่ตึง ใช่แต่จูบไม่ตึงกำลังแต่แกแกมหลุม หลุมหมดนัดแสดงว่านะ เออ อันนี้เลี่ยมฉลาด ทำเพื่อกันในจูบตึง มันนั่นแม่ยกมัน อมลูกเน่าเข้าไปเลยบอกอ้อมแกมกว่าก็เอาลิ้นดันไปติดแกมกว่าอ้อมแกมใจก็เอาลิ้นดันลูกเน่าไปติดแกมใจ อ้อมไปอ้อมมาดูดปากไปดูดปากมาเลี่ยมได้อารมณ์เลย ลูกเน่าไม่รู้เป็นปลื้อก้าวตายตาไหนลุดพลุดไปในคอไอ้เลี่ยม จะน้ำตาเลือกจะเมื่อได้ตรงโรงพยาบาลน่ะต้องตรง เนี่ยจอกจริงไงพี่ เออ แม่เคยมาแต่ไหนเนี่ย ใช่เราก็เดี๋ยวเดินอยู่เจ้าตรงยาวออกหน้าบ้านน้าบ่าวแควดไปนู่นผมไม่ใช่คนนี้นี่คนนี้มาหน่อย เออตกลงพ่อเป็นใครกันแน่หรือครับเนี่ย เออพ่อนี่คือเทดาลูกเออ อ๋อ พอป่านนี้มาบาบอีถ้าพูดถึงน้ำจุบแมงดาเนี่ยถ้าว่าได้นอกับลูกโตมกดูโอ้ย มิ่นปาก ลอยมาจริงอ่ะเออน้ำจุบแมงดากับลูกโตมกที่หน้าตานี่ตำรวจปัตตุงดูโอ้ย ซอย เนี่ยจอกแต่เพื่อนนะตกลงไอ้ปาบน้ำตัวลังนั้นนะ ตัญญาตื้อมันกับเออมันเชื่อไอ้โต ไอ้ตัวนี้เลยย่าจอกเลี่ยมจุบเละ ในโคง่ายปัตลุงตื้อว่ามันได้เจมได้เปือนในตัวนี้ เออฮันคิดเล่แต่ว่าผมต้มมาม่าตรงตัวว่าปันกันคนตัวตรงคนไหนหนุ่ย ตั้งกรอบไว้แป๊บเดียวแล้วมาตึงอาตัวกินเส้นไม่น่าเลือดแต่น้ำตั้งคลิกเลย ใช่ไหมเราแต่มันเรียนกี่อย่าง ใช่แต่มึงกินเส้นเม็ดล่ะเห็นว่าโบซูสองคนไม่กินเส้นกันนะ จัดเหมือนกับปุ้ยจัด เออ แล้วตกลงพ่อนี่เป็นใครกันแน่พ่อนี่คือเวสนุกันลูกเออมาจากช่วงสวรรค์ นะ แล้วพ่อประสงค์อะไรหรือพ่อ คือวันนี้ลูกเออสวรรค์มองเห็นถึงความตั้งอกตั้งใจดีเจ้ากระชายที่ต้องการต้องการจะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์อ่าก็เลยได้นำแอปเปิ้ลสวรรค์ลูกนี้หมายทรงเสวย แอปเปิ้ลสวรรค์ นั่นแหละลูก เมื่อเจ้ากระชายธินกรเสวยก็ไปแล้วก็จะทำให้กลับกลายเป็นพระสงฆ์โดยอัตโนมัติ เส้นผมจะรุดรวงออกจากพระเกศาเสื้อผ้าจะกลับกลายสบงจีวร ตลอดจนถึงจิตใจจะจำคำภาษาบาลีได้ขึ้นอกขึ้นใจโดยทีเดียวเลย โอ้โห นั่นแสดงว่าพอกินเสร็จแล้ว ไม่ความว่าผมเดินนั่นเลยนั่นเลยลูกเอ้ยไอ้ภาพน้ำ อ๋อ กูไม่กูไม่กิน ใส่ลายตัว ว่าบ้านนั้นมันยาคายวัวต้น ได้ปั้นแต่ว่าตะก็ควักไอ้ไอ้ส้มกลองสีส้มมันมันมันได้กิน นี่มันจ่ายยาคายวัวต้นว่ากินเสร็จวัวลานมันกับเดโชตองลำไส้แล้วก็ว่าเลย กินเสร็จวัวลานมันกับนั่งซักสุราษนั่นก็ว่าเลย ลามไปถึงตรงนู้นแล้วนะอีซักอีซัก เออร้อยตายในปตากูตะกูประกาศ ผมนึกว่าส่งผมส่งผมไม่อดเออ ร้อยอยู่ นั่งซักกันไม่แต่ว่าขึ้นมาถึงโรงนั่งเราแต่หลักรูปนั่งก็ถู อันนั่งเป็ดนั่งไรเต้วันโรงยกมือว่าเลยพี่รักเออก็รองจนหนังเลยหน้าโรงสักที แต่อย่าเดี๋ยวขึ้นมาแล้วพี่รักเออ เด็กกลัวตั้งตองทุราชเลยอย่าอีซักเรา เออจัดร้อยไตแล้วจัด อืมเดี๋ยวกี้ตรงใช่ไม่เลื่อยไอ้โต้เลยจริงนี่มันว่าใครว่าต้นละนะ ยาดีๆก็ก็ว่ากินเสร็จได้เป็นปลาโดยอัตโนมัติไอ้โต้ว่ายาใครว่าต้นละ กี้ตรงใช่อีไต เวลาโบซูตรงใจกูไม่แดงไรเสีย บ่ได้เหล่าเห็นเวลาโบซูกินกล้วยแต่โบซูปอกเปลือกใส่อะ โบซูจะเรียกว่าตาในเป็นกล้วยแต่ปอกเปลือกตำใส่อะ เอาเลยเห็นเวลามึงแตกเลือดเรียนม่อนต้องแล้วมึงปอกเปลือกใส่อะ ซึ่งไม่แตกเลือดตั้งหน้าตั้งเปลือกอะไรเปรต เอาเห็นมันเป็นน้ำมันแม่นอยู่ในใครรับผิดชอบมา อ๋อเออชิง ไอ้ได้เออกูก็ตามสังเกตว่าข้างนอกเป็นน้ำข้างในหอมมันได้เลย กูตอบว่าเรียนผิดครับ อะไรลาวกันแล้ว กูก็ตอบว่านุ่นครับ ไอ้ได้เอ้ยข้างนอกเป็นน้ำข้างในหอม กูก็ตอบว่านุ่นใช่แล้วผิดครับอ๋อ อะไรที่สื่อผิดเม็ดมันเบอร์ของอีบูเหรอ
เลยเรื่อยเราจำดาครับ ไปออกจำดาเราหน้าไม่นึก ให้ได้เลยข้างนอกเป็นน้ำข้างในห้อมครับ กูตอบว่าจำดาเลยนะถ้าเป็นนั้น ผิดครับ อ๋อเลยเรื่อยเราไม่รู้เคยบ่มลูกมุดเป็นในปากกำ ไม่ตกเลยจริงอย่า เบอร์มาเลยนี่กูเลยแล้วหน้าได้ลึกซื้อสักปักเหล่ากันน่าหรอกควันตรงนี้ทีเลยยังไม่ตกเลย เอ้ย ตกลงว่าไงครับพี่หนูนุ้ย ผมจะเสวยแอปเปิลนี้เข้าไปหรือเปล่าเนี่ยพี่เท่งพี่หนูนุ้ยช่วยพิจารณาให้หน่อย พี่หนูนุ้ยว่ายังไงครับพี่
คือแบบนี้นะครับเจ้ากว่าชาตินกรกับเราก็ต้องการที่บวชกันมาหลายวันแล้ว หานี่กันแรง ครนี้การบวชนี่น้องกินเล่นุ้ยไม่น้องเดดิทรานุ้ยไม่มันบวชเดี๋ยวนี้ไม่ใช่มันบอกงานเคยไอ้พี่ยัง เออก็ขี้เนียนจ้ากลัวเพื่อนที่พอยงานบวชเขา
แต่มึงหล่อไปแล้วไม่ไม่กูก่อก้าวไป
ไปในวัดนู้
บวชพร้อมกับอีนามมือพี่เรา
ร้อยใจน้องเดดิทราเราโอ้ยจะไม่แต่เด็กเด็กยังไม่ดังร้องเพลงอยู่กับโนราจัน โอ้ยเราก็ร้องไม่ไปรมพล อันเด่นจ้าเราจะไม่ได้กูทำวงดนตรีคนมองดำวงนั้นของกูดังนะจะจริง เด่นจ้าก็พาน้องเดชมาสมัครนักร้องนำคนมองดำกูไม่รับเลย ว่ากูไม่เอาบ่ร้องเพลงออกโลกตุงอีใจโอ้ง อันป่านนี้ถ้ามันมาเป็นนักร้องคนมองดำไม่ใช่มันดังป่านนี้ ไอ้โยตกลงมันดังว่ากูเหล่า โอ้นายดูเลยน้องเดชจะรัแต่เด็กโอ้ย คิดว่าพ่อแม่นก็ยุ่งตุรา โอ้ นายดู น่าเจ้าก็ไปเปิดตู้เลยรำดังปลื้อเลยเยียดเยียด
ปลื้ออันนึง
คิดเลยไม่เต่ารีดีเดียดเสื้อผ้าไปโรงเรียน น้องเดชไม่ต้องนำร้อนใช้ในจันและตึงรีด น่าเจ้าเปิดตู้รำดังปลื้อเลยเลย
ใครลามึงกวัง
เด่นจ้า เราก็ยัยปิด พวกเจ้าเอ๋
เด่นจ้าอันไม่แต่ว่าเมียกั้งไว้กับจุดมู่กั้งไว้ตักแดดมันน่าเดิน
มันเลย โอ้ยใจเลยปลาหนูจ้ากู
แล้วมึงอ่ะปลา
เจ้จ้าเลยกู
ร้อยตาย
เออ คือในในก็เราอีบัวจะกับอูกาก็ช้ำยากับไม่ใช่มานายเออนู่นยังยังบอกการบอกงานไล่จิ้งแกงงัวแกงหมู อันนี้เรากินเนี่ยเปิ้นนี้ก็ไปแล้วกลับกลายเป็นปลาส้มโดยอัตโนมัติแล้วไม่ดีหุ้มไป
เออจริง ถ้าวันนั้นผมกินกัน กันมึงกินกูกินกัน
โบชูกินไม่ได้เป็นนั่นครับ เพราะโบชูนี่ไม่ใช่อาหารสำหรับโบชูโบชูนั้นบุญไม่มาวาสนาไม่ถึง
อ๋อแล้วพันพลื้อเรา พันพลื้อกับเตดา
คือยานี้ถ้าโบชูกินก็ไปมันจะไม่ใช่ขู่บารมีของโบชูมันจะกลับกลายเป็นยาที่ว่าเขาเรียกว่าเอ่อยากางเกงระเบิด
พันพลื้อเรากางเกงระเบิด
คือร่างกายโบชูจะพวงพี่จนว่ากางเกงนี่ระเบิด
ไม่พลื้อผมหนุ่งปะตุ้ง
ปะตุ้งก็ระเบิด
แล้วไม่พี่ก็พลื้อจนกัดปะตุ้งเดี๋ยว นุ่งผ้าถุงมันนั่งอ๋อเลยก็มั่งแต่ปุ้ยกินว่ากับกินหนังเต็มในแคบเลยกิน กางเกงหนุ่งไม่โชว์กางเกงถูเลย จำเป็นในนุ่งผ้าถุงเลยกูวางนี่
ตามใจ เสื้อผ้านี่เสื้อจะฆ่าแดกไหมตามใจกูไม่เชื่อกูกินเพื่อ บอกว่ากินไม่ได้กินไม่ได้ไม่หรอกควังไม่เอา ได้เรื่องจริงบ่นี่บ่ที
กูกินให้พี่สักทีกว่าว่าเออพ่อมอยู่นั่นแล้ว กินยาซาเด็กสมบูรณ์ไม่รู้กี่ขวดยังไม่พี่เลย เออตกลงนี่เป็นความจริงหรือครับพ่อ
เป็นความจริงหรอกเออ เราไม่เคยทอดทิ้งประชาชน
ป่ะ เทวดานี่เป็นเทวดาพรรคประชาธิปัตย์ว่าพื้นซะเลย หัวละตินนากรพระกองครับ
ในตอนนี้รับลูกแม่ และตินกรประกองกับตอนนี้รับลูกไม้ถึงตัวแต่ตรงตันยา นี่กองเทวริต โดยพ้นกุศลปุญญารักษาศีลพระองค์อินกรุณา พี่นาประทานยาประสิทธิ์ ใส่ข้าวอดอ้อมระรื่นจุมจืนจิต ว่านสนิทแด่ปันเทวา โอกาสนี้ได้เกลียวกลืน
เวส
สนุกกันได้กลับหลังอย่างพี่แมน ฤทธิยาสารตัวกายา บอกว่าไม่คมคืน จิตใจมันอบน้อยคอยเยี่ยมจืนตนาตื่นนั้นส่งแต้ม โอ้แล้วรื้อความโยธา
พี่หนุ่ยครับ เอ่อ องค์หญิงเทพุษาจากเราไปเมื่อตอนสายเนี่ย ผมไม่น่าที่จะหยาบคายกับเธอเกินไปเลย พี่ว่าจริงปะ ผมไม่ได้จะรุนแรงกับเธอเลยแต่เป็นผู้หญิงอยู่ด้วย ผมสงสารเธอเหลือเกินนะผมไม่น่าจะ หยาบคายกับเธอเลย